สวัสดีครับ อยู่กับผมโตนะครับ จากบริษัท NNT Organize จำกัดนั่นเองครับผม วันนี้เราจะพามาดูโกดังสต็อกถังฉีด PU โฟมของเรานะครับ ซึ่งเป็นสต็อกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากเรามีออเดอร์จากลูกค้านะครับ มากกว่า 1,000 ใบต่อเดือนนะครับ จัดส่งกันทุกวันทั่วประเทศเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ขั้นตอนการฉีดถังว่าเป็นยังไง แล้วก็ดียังไง เดี๋ยวรอรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็คือถังพลาสติกที่เราทำการเตรียมฉีด PU โฟมนะครับ แล้วก็มีฉีดไปแล้วบางส่วนนั่นเองครับผม ซึ่งลูกค้ามั่นใจเลยนะครับว่าถังของเราเนี่ยจะฉีดเต็มทุกใบแน่นอนนะครับ เพราะว่าขั้นตอนการฉีดเราเนี่ยเราฉีดเป็น layer ขึ้นมาครับ ไม่สามารถฉีดเต็มครั้งเดียวได้ เพราะว่าจะเกิดการยุบตัวภายหลัง หลังจากโฟมเซ็ตตัวเรียบร้อยนั่นเองครับผม และถังของเรานะครับ เรายังรับประกันให้ 2 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดการแตกบุบยุบ สามารถส่งเคลมได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ซึ่งถังฉีด PU โฟมนะครับจะดีกว่าถังที่ไม่ได้ฉีดตรงที่ว่า เวลาถังเปล่านะครับใช้งานไปนานๆเนี่ยถังก็จะเกิดการบุบยุบตัวนะครับ เพราะว่าฝาถังเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพ หรือว่าตัวถังเองเนี่ยเริ่มมีการผุก่อนจากการใช้งานระยะยาวนะครับ ถังอาจจะเกิดการบุบหรือแตกทำให้น้ำเข้าถังเนี่ย แล้วก็สามารถ เกิดการจมได้ในอนาคตเลยนะครับ ซึ่งถังของเราเนี่ยเนื้อโฟมนะครับจะมีความหนาแน่นสูงครับไม่ดูดซึมน้ำนะครับ จึงเป็นการป้องกันการรั่วซึมและเกิดการจมได้ในอนาคตนั่นเองครับผม ครับและสต็อกถังของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่ 100 ลิตร และ 200 ลิตรขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าหากลูกค้าต้องการขนาดอื่นหรือเล็กกว่านี้นะครับ ก็สามารถ pre-order เข้ามาได้เลยนะครับ เราใช้เวลาเตรียมการเนี่ยทั้งหมด 3-5 วันนะครับ จัดส่งทันใจลูกค้าทันใช้แน่นอนนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจถังพลาสติกฉีด PU โฟมนะครับเพื่อนำไปใช้เป็นทุ่นลอยน้ำอเนกประสงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลอยน้ำแพบ้านพักแพกระชังปลารวมถึงแพวางอุปกรณ์เช่นปั๊มน้ำหรือโครงเหล็กต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆให้ลูกค้าได้ดูกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมโตจากบริษัท NT Organize ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ